ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปุริสคติเจ็ดประการ และอนุปาทาปรินิพพาน เธอทั้งหลายจงฟัง จงใส่ใจให้ดี เราจักกล่าว ภิกษุทั้งหลาย ปุริสคติเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ย่อมได้อุเบกขาว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้น ดังนี้ เธอย่อมไม่ยินดีในภพ ไม่ติดข้องในสมภพ ย่อมพิจารณาเห็นบทอันสงบระงับอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ ก็บทนั้นแล เธอนั้นยังทำให้แจ้งไม่ได้โดยอาการทั้งปวง อนุสัยคือมานะ เธอก็ยังละไม่ได้โดยอาการทั้งปวง อนุสัยคือภวราคะ เธอก็ยังละไม่ได้โดยอาการทั้งปวง อนุสัยคืออวิชชา เธอก็ยังละไม่ได้โดยอาการทั้งปวง เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอนั้นย่อมเป็นอันตราปรินิพพายี เปรียบเหมือนเมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้ว ดับไปฉะนั้น สอง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ย่อมได้อุเบกขาว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้น ดังนี้ เธอย่อมไม่ยินดีในภพ ไม่ติดข้องในสมภพ ย่อมพิจารณาเห็นบทอันสงบระงับอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ ก็บทนั้นแล เธอนั้น ยังทำให้แจ้งไม่ได้โดยอาการทั้งปวง อนุสัยคือมานะ อนุสัยคือภวราคะ อนุสัยคืออวิชชา เธอก็ยังละไม่ได้ โดยอาการทั้งปวง เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอย่อมเป็นอันตราปรินิพพายี เปรียบเหมือนเมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้ว ลอยไป แล้วก็ดับ ฉะนั้น สาม ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอย่อมเป็นอันตราปรินิพพายี เปรียบเหมือนเมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้วลอยไป ตกยังไม่ถึงพื้นก็ดับ ฉะนั้น สี่ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอย่อมเป็นอุปหัจจปรินิพพายี เปรียบเหมือนเมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้ว ลอยไป ตกถึงพื้นแล้วก็ดับ ฉะนั้น ห้า ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอย่อมเป็นอสังขาระปรินิพพายี เปรียบเหมือนเมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้ว ลอยไป แล้วตกลงที่กองหญ้าหรือกองไม้เล็กๆ สะเก็ดนั้น ย่อมให้ไฟเกิดขึ้นและควันเกิดขึ้น ครั้นให้ไฟเกิดขึ้นและควันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเผากองหญ้าหรือกองไม้เล็กๆนั้นให้หมดไป จนหมดเชื้อแล้วก็ดับ ฉะนั้น หก ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอย่อมเป็นสสังขาระปรินิพพายี เปรียบเหมือน เมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้วลอยไป แล้วตกลงที่กองหญ้าหรือกองไม้เคืองๆ สะเก็ดนั้น ย่อมให้ไฟเกิดขึ้นและควันเกิดขึ้น ครั้นให้ไฟเกิดขึ้นและควันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเผากองหญ้าหรือกองไม้เคืองๆนั้นให้หมดไป จนหมดเชื้อแล้วก็ดับ ฉะนั้น เจ็ด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว เพราะโอรัมภาคิยสัญโยชน์ห้าสิ้นไป เธอย่อมเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี เปรียบเหมือน เมื่อนายช่างตีแผ่นเหล็กที่ถูกเผาอยู่ตลอดวัน สะเก็ดไฟสำเร็จแล้วลอยไป แล้วตกลงที่กองหญ้าหรือกองไม้ใหญ่ๆ สะเก็ดนั้น ย่อมให้ไฟเกิดขึ้นและควันเกิดขึ้น ครั้นให้ไฟเกิดขึ้นและควันเกิดขึ้นแล้ว ย่อมเผากองหญ้าหรือกองไม้ใหญ่ๆนั้นให้หมดไป แล้วจึงลามไปไหม้ไม้กอและป่าไม้ ครั้นไหม้ไม้กอและป่าไม้แล้ว ลามมาถึงที่สุดหญ้าเขียว ที่สุดภูเขา ที่สุดชายน้ำ หรือภูมิภาคอันน่ารื่นรม หมดเชื้อแล้วก็ดับ ฉะนั้น ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล ปุริสคติเจ็ดประการ ภิกษุทั้งหลาย ส่วนอนุปาทาปรินิพพานเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้ปฏิบัติอย่างนี้แล้ว ย่อมได้อุเบกขาว่า ถ้าเราไม่พึงมี ของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มี ของเราก็จักไม่มี สิ่งใดมีอยู่ สิ่งใดมีแล้ว เราจะละสิ่งนั้น ดังนี้ เธอย่อมไม่ยินดีในภพ ไม่ติดข้องในสมภพ ย่อมพิจารณาเห็นบทอันสงบระงับอย่างยิ่งด้วยปัญญาอันชอบ ก็บทนั้นแล เธอนั้น ทำให้แจ้งแล้วโดยอาการทั้งปวง อนุสัยคือมานะ เธอก็ละได้แล้วโดยอาการทั้งปวง อนุสัยคือภวราคะ เธอก็ละได้แล้วโดยอาการทั้งปวง อนุสัยคืออวิชชา เธอก็ละได้แล้ว โดยอาการทั้งปวง เธอย่อมกระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้เรียกว่า อนุปาทาปรินิพพาน ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล ปุริสคติเจ็ดประการ และอนุปาทาปรินิพพาน